เนี่ยเยอะเลยเนี่ย พุ้นอีกกอพุ้น เยอะเลยนะคะ อันนี้พุ้นอะ แต่ว่าจากหน่อเนี่ยมันหลายคือหยังเนี่ย เลิศไหม เอาก็จะสิเฮ็ดจังใด
เฮ้ย มันเจ๊บเจ๊บ
เอามันก็ แม่ก็เก่งเนาะ เก่ง คันเก่งมาสับนี่ สับบ่ตรงเด้แม่นบ่ บ่แม่นไปสับปลายมันพุ้นบ่ แม่ก็เก่งเนาะ แม่สับไวคือหยังนี่ ไวนะคะ ชาวนาจะช้าไม่ได้ค่ะ
ปัด รวดเร็วเนาะ
ไปเบิ่งแม่ตีบักไม้ไปยังไว
อุ้ย มีปลาด้วย
มืดแล้ว มันได้อยู่ติ มันหน่อใหญ่เลย ใหญ่ก็เอา โอ๊ย มันหน่อยอยู่
อุ๊ย โอ้
มันขึ้นสูง
เนี่ย หน่อไม้จ้า
ถ้าเอาไว้มันสิแตกออกหลาย
ต้องสับออกเหรอ
เออ อันนี้หนึ่งกอนะคะ ไปเอาที่นู่นอีก
หน่อใหญ่ๆ ก็เยอะเลย
อยู่กอนั่นแฮงหลาย มาเลยตะลามา ได้เลย คราวเดียวจ้า เพราะว่าคุณพ่อเราปลูกไว้ หน่อเราปลูกไว้นะคะ
<laughs> เอาลากไป ลากไป หน่อไม้ด้ามขวาน
กอนี่แฮงบักหลายเลยเก่ง
ไหนอะ
นี่ไง เยอะแยะเลยเนี่ย เห็นไหม มันขึ้นเยอะแยะเลยอะ ว้าย เก่งบักหลายเลยพุ้นนะ
บอกเขาอย่าเพิ่งดูก่อนให้เขาดูก่อนว่าเป็นยังไง
เก่ง เก่งละเบิ้ง ละเบิ้ง
ให้เบิ่งเห็นบ่พี่น้อง
พุ้นนะ พุ้นนะ มาพี่ดู มันเยอะมาก
ตอนนี้มันใหญ่แล้ว
เก่งมันเยอะมาก พุ้นนะอ้อมกอเลย
มันใหญ่แล้ว
พวก
อ๋อ นั่นน่ะ
เอายังบ่เห็นกอหน่อไม้อยู่เนาะ
นี่ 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 ข้างๆ
พี่เก่ง พี่แม่ พัว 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 อ้อมกอเลยบักเยอะเลย เยอะมาก พุ้นนะเก่งมันเยอะมากเลยนะ พุ้นนะ มันเยอะมากเลยอะ มันขึ้นบักหลายเลย
เอา จัดการ
เอา หน่อนี่คือเป็นเอาเนี่ย
นี่
เนี่ยดูหนอนนี้นะ
เสียงดังซัวบัดนึง
สุดยอด เนี่ย
เยอะเลยนะคะ เยอะเลยนะคะ
มันออกทุกวันเลยเหรอแม่
โอ้ มันสิยาว
มันหน้าฝนไงลูก
3 มือมันก็ยาวเลยดิเก่ง ที่เรามาสับอย่างเงี้ยอีก3 วันมันก็ยาวอีกแล้วนะคะ มันยาวไว้มันถือฝนอ่ะมันยาวไว้ ดูสิมันหวานเนาะ หน่อด้ามขวานนี่มันหวาน
ด้ามขวานพันด้ามขวาน หวานคักเลยพี่น้องเคยกินแล้วว่าต้ม
หวานนะคะ มันจะออกรสหวานนะคะ อันนี้มันหน่อยอยู่แต่มันก็ใหญ่ แต่มันก็ยาวนะคะ
แล้วไหนที่แม่ลวกกินกับส้มตำ
ก็อันนี้แหละ มีบ่ยาย ถ้าบ่น้อยใหญ่เขาก็บ่เอาเดี๋ยวมันก็ยาวน้ำกุ่นให้มันยาวก่อนเขาจังมาสับเอา ใหญ่บ่ ถ้าบ่ใหญ่เขาบ่เอา ให้มันใหญ่ก่อน
ให้มัน โตกว่านี้เหรอ
เออ ไหน ไม่ได้เดี๋ยวมันอีก2-3 มือมันก็ใหญ่ ให้มันใหญ่ก่อน เนี่ยพ่อบอกว่า บ่ต้องให้มันยาวดอกแม่สับไปเลย พ่อบ่อยากให้มันแพไง
เออ
สิไปสับหยาอีกเก่งมันม่วนคือหยัง แม่นะเก็บใส่ถุงไหม ชาวนาสาบ่ได้ค่ะ ชาวนาต้องวิ่ง
แล้วก็กอตรงนู้นอีกใช่ไหม
เออเมียนพูดอยู่เถียงนาพูดอย่างนี้
อ๋อ สุดยอด
เพื่อน มันเยอะนะคะ ถ้าไปหาทึ่งผู้ยังเลิศน้องใหม่ทึ่งผู้ไม่ยังเป็นมีไปเบิดได้เก่ง
อืม
น้อยน้อย
กอ น้องใหม่หวก
เออก็เรียกหนอลวกเก่งนะพ่อไปหา
มันสิ เป็นพืชไปเลยเด้เฮาเอาก่อนนี่เฮาก็เป็นก่อนั่นก่อนั่นมันบ่ได้ยางเลย
มันติดกัน
นี่อ่ะ กินให้ดูหน่อย
บ้าติ มันก็ต้มก่อนตัวเนาะ
กินได้ไหม เอากินเลยไม่ได้เหรอ
บ่เลว มันก็ต้องต้มก่อนตัวเนาะ อันนี้ก็ได้เยอะแล้ว
ได้ไง เยอะแยะ
เฮาต้อง
ได้หลายโลแล้ว
ต้องไปเบิ่งกอฮวก
เวลาเขาขาย เขาขายยังไงแม่ ขายเป็นหน่อเหรอ
เขาขายเป็นกิโล ก็สิมานี่ ก็สิมานี่ กอฮวกกอนี่มันเกิดก่อนเพื่อนน่ะ
อ่ะ ไปดูตันต่อครับ
ถ้ามันเกิดน่ะ เห็ดปวกยามมื้อนี้เกิดเต็มเลยเก่ง
อ๋อ
มันยังบ่เกิด เนี่ย ได้มาปืดมันเกิดเป็นแถวเลยนะเนี่ย
ถ้ามันเกิดเหรอ
เออ มันยังบ่ทันเกิด ให้แม่หนีก่อนมันยังสิเกิด
<laughs>
ทุกปีน่ะ ถ้าแม่หันหลังให้แล้วมันเกิดเลยค่ะ นี่ไงหน่อฮวกอะ
คนละอย่างกันเหรอแม่
คนละอย่าง อันนี้ นี่หน่อฮวกนะคะนี่
หน่อฮวก แม่บอกอันนี้
หน่อไม้ฮวกนะคะ
อันนี้คือไปต้มกินกับส้มตำอะเหรอ
เออ ก็ต้มได้เบิดนั่นล่ะ
ตำอะไรกินได้หมด อันนี้หน่อ
นี่ไงนี่ มันเป็นหน่อฮวก นี่ หน่อฮวกนะคะ
หน่อฮวก
พ่อเราไปเอาอยู่อั่นเทิงภูพ่อมาปลูกอะ
หน่อฮวก หน่อลวก
ไปหักอยู่เทิงภูแฮงม่วนเด้เก่ง
อ๋อ
ดังกุเกะกุเกะกุเกะ โอ้
หน่อลูก หน่อฮวก
เจ้าถือมาไหวบ่ล่ะแม่นะ ลากเอา มันบ่เป็นหยังดอก นี่หน่อฮวกนะคะ แต่เก่าเห็ดมันเกิดนำทีละ อันนี้มีแต่เห็ดเบื่อเนี่ย เห็ดเบื่อเยอะแยะเลยเนี่ย ลากไปเอาย้าย ลากออกไปข้างนอก ข้อยสิลัดมาพี้เลย มันทะลุกันนะคะ นี่มันทันเกิดไปบุ
เดินไปนู่น ไหน เดินไปไหน
เกิดแล้วแต่ว่าหน่อมันยังไม่ใหญ่
มีไหม
มี แต่หน่อมันเป็นหน่อน้อยอยู่ เออ อันนี้มีว่ะ ฮอยคนมาจิแล้วตัวนี้ หน่อฮวกมันสิออกบ่ดีท่อด้ามขวาน ด้ามขวานมันจะออกดี ฮอยผู้ใดมาหาแล้วนี่
มีคนมาสับแล้ว
มี คนอื่นน่ะ ไม่ใช่เจ้าของน่ะ
คนอื่นไม่ใช่เจ้าของ
คนอื่นน่ะ ถ้านั่นแล้วก็มัน ฮอยคนมาเคลียร์เหรอได้เก่ง เนี่ย มาเคลียร์ของแม่ ส่ำนี้มันก็มาเอาของคน หน่อฮวกมันจะเป็นหน่ออร่อยนะคะ
อ๋อ
คนมาหาแงะเบิ่งเบิดแล้ว ปานว่าเจ้าของได้มาปลูกไว้ มื้อนี้เฮาก็สิไปเอา จะไปเอาหน่อเลี้ยง เอ้า ลืมไปเอาหน่อไผ่เลี้ยงอยู่พุ้น ไปใหม่อีก หน่อไม้เลี้ยงอ่ะ อยู่สระข้างบนพุ้น สระเทิงพุ้นเก่ง นี่ไงหน่อลวกมันอร่อยด้วยนะ
ไหน
พุ้นสระเทิงพุ้น เฮาลืมไปเอาก่อนนั่นก่อน ไปแล้วเฮาไปใหม่ก็ได้
ว่าเข้าบ้านเจ้า เปิดเห็นมันโผล่มาเขาเอาไปหลาย
อุ้ย แต่นี่ก็หลายเลย
ยกบ่ เออยกคนละข้าง